เราจอดรถข้างทางลักษณะเนี้ยนะครับ แน่นอนให้ตัวรถของเราล้ำจากเส้นขาวหรือเส้นทึบเห็นไหมนะครับ เอามาดูมามองเห็นไหมครับ ล้ำมาหมดเลยเห็นไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเอาแต่หน้ารถแล้วเอาท้ายโผล่ไว้ไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นการกีดขวางจราจรทันที เพราะฉะนั้นการจอดรถไหล่ทางหรือขอบทางเนี่ยเราต้องเอาหน้ารถหรือเอาตัวรถของเราเนี่ยล้ำมาให้หมดเลยโอเคคราวนี้ขณะที่เราจะขึ้นรถเนี่ยเราต้องเดินอ้อมมาจากข้างหน้ารถเพื่อให้มองเห็นก่อน ใช่ไหมว่าปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยครับลองเดินไปนะครับเดินไปหน้ารถครับ ไปมองดูก่อนนะครับ ถ้าไม่ปลอดภัยให้เราหยุด เพราะอะไรอย่างน้อยรถเนี่ยมันก็เป็นกำบังให้เรา ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราเดินอ้อมมาจากข้างหลัง เรามองไม่เห็นแล้วว่ารถเขามาเร็วหรือมาช้า
รถก็ไม่ได้เป็นกำบังให้
ใช่นะครับเพราะเผลอเขามาเฉี่ยวท้ายเรามาเฉี่ยวหลังเราอะไรเงี้ยใช่ไหมนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมแนะนำนะครับในเรื่องของความปลอดภัยโอเคครับเชิญเห็นว่าปลอดภัยแล้วเชิญ